โอเคด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เอฟ ทู เจ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมการแจกเพชรนะครับ อ่า <coughs> ซึ่งเราจะทำเป็นการจัดกิจกรรมโดยการผู้ติดตามถึง สี่ร้อย ซับ เราจะมาแจกเพชรนะครับ ก็วิธีง่ายๆก็ขอแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มานะครับ แจกเฉพาะผู้ติดตามเท่านั้นนะครับ แจกเป็นหนึ่งรางวัลนะครับ แต่ถ้าอยากได้รางวัลใหญ่ สองรางวัลก็ติดตามให้ครบ ห้าร้อย ซับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดกิจกรรมนะครับ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ ให้ช่องนี้นะครับถึง ห้าร้อย ซับนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ไป เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ไปนะ แล้วก็มาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซไว้นะครับ ทิ้งไว้ตรงขอบล่างคอมเมนต์เลยนะครับ สมมติว่าผมลงคลิปไปคุณก็มาคอมเมนต์ว่า ยู ไอ ดี อะไร นี่ แล้วก็เขียนไปนะครับ แล้วก็ก๊อปตรงนี้มา ก๊อปเป็นชื่อ ยู ไอ ดี วางไว้เลยอย่างนี้ แค่นี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าติดตามแล้ว แบบนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาแจกเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าคนดูจะถึง สี่ร้อย ซับหรือเปล่า หรือ ห้าร้อย ซับ พุ่งไปถึง ห้าร้อย ซับเลยก็ไว้ดูกันนะครับ อืม ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหรอก พูดติดๆขัดๆ ก็ฝากกดไลค์ละกันนะครับ คลิปนี้ขอให้ได้สัก ยี่สิบ ไลค์ไป ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เวลาผมแจ้งเตือนคลิปอะไรเกี่ยวกับแจกเพชรหรือว่าไลฟ์สดอะไรแล้วพวกนี้ เข้ามาดูกันได้นะครับ แจกเพชรแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊าย บาย
Time to slice and dice.